สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าลุคนี้เลยค่ะเป็นลุคที่แบบตากระต่ายนะคะเหมือนสาวญี่ปุ่นนะคะไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะใช้ BB ครีมค่ะเกลี่ยไปบริเวณใบหน้านะคะแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้ทั่วค่ะ ต่อมาใช้คอนซีลเลอร์ค่ะปิดบริเวณที่เรามีรอยสิวนะคะแล้วก็บริเวณใต้ตานะคะ ใช้นิ้วกดกดกดเบาๆนะคะ ต่อด้วยแป้งค่ะเราจะใช้แป้งนะคะ ซับบริเวณที่เป็นสิวอะค่ะเพื่อเซตให้มันแบบ เนียนยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ใช้ลิปสติก2สีค่ะเป็นสีส้มแล้วก็สีชมพูนะคะผสมกันทำเป็นครีมบลัชค่ะก็เกลี่ยไปบริเวณหน้าแก้มทั้งสองข้างนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างลงแบบเข้มหน่อยนะคะเพราะว่าจะได้ดูแก้มแดงๆนะสาวญี่ปุ่นเขาเน้นแก้มแดงๆอย่างนี้นะคะ ต่อมาเขียนคิ้วกันค่ะเราก็จะเขียนให้มันบางหน่อยนะคะเพราะว่าจะได้มีลุคที่ธรรมชาตินะคะต่อด้วยใช้อายโค้ดนะคะแบบว่า เซตให้คิ้วเราอยู่ทนนานขึ้นนะคะเพราะว่าเราเขียนไปแค่นิดเดียวใช่ไหม ต่อมาค่ะใช้อายแชโดว์สีขาวๆมุกๆนะคะทาให้ทั่วบริเวณเปลือกตาทั้งบนและล่างเลยค่ะแล้วก็ใช้สีลิป ที่เราผสมกันมาทาแก้มเมื่อกี้นะคะเขียนไปบริเวณใต้ตาแล้วก็ รูปตาด้านหลังนะคะแล้วก็บริเวณเปลือกตานะคะให้ดูแบบว่าตากระต่ายนะแล้วก็ใช้อายแชโดว์สีมุกครีมนะคะที่มี glitter วิงวิงนะคะทาบริเวณเปลือกตาแล้วก็บริเวณหัวตาค่ะใช้สีน้ำตาลนะคะวาดบริเวณหางตานิดหน่อยนะคะเพื่อให้ตาดูคมชัดขึ้นค่ะเพราะว่าเราจะไม่กรีดอายไลเนอร์นะคะเราจะใช้แค่ดินสอเขียนคิ้วแบบนี้นั่นเองค่ะแล้วก็เขียนไปตามรูปตาเลยนะคะ จะได้ลุคที่ธรรมชาติมากๆค่ะ แล้วก็ปัดขนตากันค่ะงานขนตานะคะค่อนข้างที่จะเน้นหน่อยนะคะก็จะปัดให้มันเรียงเส้นแล้วก็ให้ยาวนะคะทั้งบนแล้วก็ล่างเลยค่ะ ก็จะได้ตาวิ้งๆแบบนี้นะคะ ต่อมาปัดแก้มกันค่ะก็จะปัดซ้ำไปบริเวณที่เราใช้ครีมบัดตอนแรกนะคะก็ แค่เบาๆพอนะคะเหมือนเป็นการเซตก็พอแล้วค่ะ ก็มา shading จมูกกัน ให้ดูมีดั้งขึ้นมาเนาะ ต่อมานะคะเราก็จะมา ทาปากกันค่ะเราก็จะใช้เป็นแปรงตัวที่เราทาตาไปนั่นแหละง่ายดีนะคะก็ ทาไปบริเวณริมฝีปากนะคะแล้วก็ใช้ลิปสีส้ม แล้วก็สีชมพูเมื่อกี้นะคะแต้มทับไปด้านในนะคะให้ปากดูมีมิติแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆลองไปทำตามแล้วมาถ่ายรูปอวดกันได้นะคะขอบคุณค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย